อ้าวตกลงคุณ Verayut kager เนี่ยบอกว่าโล้นนี้ชอบคิดว่าตัวเองเก่งคนเดียว อาตมาขอยืนยันว่าอาตมาไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้คิด แต่มันเป็นความจริงที่รู้ มันเป็นความรู้ไม่ใช่ความคิด มันเป็นความจริงเป็นความรู้เป็นความจริงที่รู้ไม่ได้คิด และก็ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชังสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นแต่ก็ ยินดีมุทิตาเห็นดียินดีว่าเออเราก็มีดีอันนี้ตามพระพุทธเจ้าสอนมา ก็เห็นอย่างนั้นเท่านั้น นะ เพราะงั้นคุณ Verayut ดีแล้วล่ะคุณมาฟังดีแล้วพยายามนะอย่าเกลียดชังอาตมาเลยนะฟังไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณไม่ชอบสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยก็ตั้งใจฟังดีๆเป็นกลางใจเป็นกลาง รับให้ได้อย่าอย่าเอาอะไรมาต้านต้านแล้วก็ฟังฟังแล้วต้านฟังบ้างแล้วเอาไปเทียบไปตรวจสอบอ้างอิงตรวจสอบหลักฐานทำความเข้าใจให้ละเอียดดีๆนะจะได้ประโยชน์นะ
ครับ
อ้าวยินดีต้อนรับ
พระครับ
นะคุณ Verayut kager
ประเด็นนี้ผมมีครั้งหนึ่งผมเคยสนทนากับพ่อท่านในรถ ผมถามว่า คนที่ฉลาด คนที่เขาเป็น เหมือนกับพวกอัจฉริยะนะ เขาจะรู้ตัวเขาไหมว่าเขามีความฉลาดปราดเปรื่องมีความเป็นอัจฉริยะ พระท่านก็ตอบว่าเขาไม่รู้หรอกแต่เขาทำตัวของเขาเองออกมาตามธรรมชาติเลย โดยที่เขาไม่ต้องชอบ โดยที่เขาไม่ต้องไปตั้ง
ในขณะที่เรามีสภาวะนั้นโดยความเป็นอัตโนมัติ
ครับ
เป็นเองเป็นจริงเราก็ไม่รู้ตัวเราเท่าไหร่อย่างอาตมาไม่รู้ตัวเอง นะอาตมาจริงๆแล้วเนี่ย นะ บอกให้ฟังว่าอาตมา ไม่นึกไม่ฝันไม่รู้ว่า เออเราเป็นคนที่มีภูมิธรรมขนาดนี้เชียวเหรอ ใช่เราจ้ะ เราก็คนคนหนึ่งเกิดมาก็ เป็นเด็กชายจนกระทั่งเป็นหนุ่ม ก็ทำงานอยู่ทั้งโลกเขา ก็แย่งชิงลาภยศสรรเสริญตามเขาแต่ก็ไม่ได้จัดจ้านเท่าเขาที่เราเท่าไหร่หรอกแต่ก็ทำได้ เสร็จแล้วก็ มาถึงวาระเวลาก็มาปฏิบัติธรรม มันก็เป็นเป็นธรรมดาธรรมชาติถึงเวลาวาระอาตมาก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้นานได้ช้าอะไร ปฏิบัติแล้วก็โอ้โหเข้าใจเลยโอ้โหเห็นจริงเลยก็เลิก ทิ้งมาเลยทั้งๆที่ความเจริญทางโลกก็ยังมีอยู่ จะต่อความเจริญทางโลกได้ลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอะไรก็ไปได้แน่นอนอาตมา ไม่ได้ ไม่ได้หลงตัวเองอะไรหรอกก็มีความสามารถทางโลกที่มันเป็นทาง ธุรกิจบันเทิงเดี๋ยวนี้เขาร่ำรวยกันโอ้โหมหาศาลธุรกิจบันเทิง อาตมาก็ต้องร่ำรวยได้อย่างนั้นเพราะว่า อาตมา ตั้งแต่ยุคเริ่มโทรทัศน์ขาวดำมาคิดดูที่ยัง ออกมานี่เพิ่มมี โทรทัศน์สีช่องสาม ซึ่งยังไม่ไม่เท่าไรเลย น้อยนะมีขาวดำทั้งนั้นนะ ก็ไม่ขาวไม่ทั้งนั้นเรามีช่องสามช่องเจ็ด ก็ไม่ใช่มีช่องสี่ช่องเจ็ด นะมีกันอยู่เท่านั้นแต่ก่อนนี้ เพราะนั้นก็ไม่ไม่รู้ตัว
ต้องพักก็ได้ครับพระท่าน
ไม่รู้ตัวว่าเออเราเป็นคนนี้เหรอต้องมาทำจนกระทั่งมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ต้องรู้ตัวว่าอ๋อ เราคือใครเป็นอะไรมาทำอะไรก็จึงชัดเจนแล้วก็เออไม่สงสัยไม่ลังเลไม่ไม่บอกแหวก ก็จึงเดินทางตั้งแต่ วินาทีที่รู้ตัว แล้วก็ชัดเจนทุกอย่าง ก็ถึงมาทางนี้เลยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มี วอกแวกไม่ได้มีอะไรที่จะคิดวกกลับไปเลย จนกระทั่งอายุเลย อายุไขแล้วก็ยังต้องเออมันก็ยังไม่ พร้อมพอน้องก็จะต้องต่ออายุไข ก็ตั้งใจพิสูจน์ พิสูจน์อายุ ให้เกินกว่ากับเกินกว่าอายุไขของตนเองก็พิสูจน์มา ซึ่งอาตมาก็พูดความจริงใจนะว่าไม่ได้โกหกอะไรว่าอาตมาต้องตายอายุเจ็ดสิบสอง ตามอายุไข ที่รู้ตัวก็รู้ตัวว่าแต่ต้องตายอายุเจ็ดสิบสองนะเขารู้ก่อนตัวเองจะอายุเจ็ดสิบสองก็เลยเริ่ม ทำ coefficient พัฒนาตามพระพุทธเจ้าสอน นะก็ตั้งแต่ก่อนเจ็ดสิบสอง จนผ่านเจ็ดสิบสองมาก็ถึงเห็นจริงว่าเออมันได้แฮะ จนมาผ่านแปดสิบหก อ่าแปด เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ มาผ่านแปดสิบสี่ซึ่งเป็นอีกสิบ สิบสองปีอีกนักกษัตริย์หนึ่ง แล้วก็เติมอยู่เนี่ย พอมาถึงตอนนี้ก็ผ่านแปดสิบสอง แปดสิบสี่มาก็ตอนนี้แปดสิบหกละแปดสิบเจ็ดย่างเข้าไปแล้ว ก็จะไปเรื่อยๆนะก็มีคนบอกนี่เห็นไหมเนี่ยเขาแกล้งพูดว่าเออหนุ่มกว่าเก่าอะไรเนี่ย เขาจะแกล้งพูดหรือไม่แกล้งพูดอะไรก็แล้วแต่ ก็ พยายามดู ซึ่งมันก็ จะเห็นได้นะเห็นได้เป็นได้ นะว่า เนื้อหนังมังสาอย่างนี้เป็นแท่งเป็นก้อนร่างกายอย่างนี้ แล้วก็แสดงกายกรรมอย่างนี้วจีกรรมอยู่ขนาดนี้ มันสมองหรือว่าความรู้ความจำ อะไรต่างๆก็ คล่องแคล่วปราดเปรียวทำได้ประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นความจริงถึงจะเป็นอยู่จริงที่คุณสัมผัสได้ใช่ไหม เพราะงั้นจะต้องไป หลอกลวงไปโกหกเลยคุณจะโกหกว่าคุณฉลาด คุณก็ทำสิทำความฉลาดนั้นแล้วก็โกหกให้คนอื่นเขาเชื่อ อาตมาฉลาดว่าอาตมาฉลาดโดยอาตมาไม่โกหกหรอก อาตมาก็ว่าอาตมาฉลาดอย่างนี้ดีไม่ดีอาตมายังบอกว่าอาตมาก็ยังไม่ฉลาดเท่าไหร่ หลายๆครั้งก็พูดอยู่ซึ่งไม่ได้ไป ทำเล่นลิ้นทำถ่อมตนอะไรก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนไหนที่เราบอกว่าเออนี่เรายังไม่รู้นะคนนี้ยังรู้ก่อนเราปฏิภาณก็ดีกับเราหลายครั้งให้เขาท่านฟ้าไทยสู่แดนธรรมอะไร หรือสมณะท่านนั้นท่านนี้ยังฉลาดหรือพวกคุณยังฉลาดปฏิภาณยังเร็วกับอาตมาอาตมาก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรก็จริง นะแต่องค์รวมในเนื้อแก่นของธรรมะของพระเจ้านี่อาตมาว่า อาตมามีอยู่เยอะ ไม่ได้หลงตัวหลงตนอะไรทุกวันนี้ก็เอามา แจก เอามา เผยแพร่เอามาให้ ซึ่งพวกเราก็รับอยู่ ใช่ไหม ก็ได้รับและก็เห็นว่ามันเป็นสัจจะเป็นสาระเป็นสิ่งที่มีหลักมีฐาน อ้างอิงยืนยันเห็นจริงเห็นจังได้และคุณก็เอาไปปฏิบัติแก่ตัวเองได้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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ ไม่ใช่ของที่สูญเปล่าของที่โมฆะของที่งมงาย ของที่ ไม่เข้าตาดีๆไม่ดีของที่มันเป็นอุปาทานเป็นของที่หลอกตัวเองไปมันไม่ใช่ทั้งนั้นนะ มันเป็นสัจจะที่จริง นะเพราะก็พิสูจน์ไปอีกอาตมาก็ว่าคนที่ยัง อาตมาไม่รู้นะพวกคุณที่มันฟังอยู่เนี่ยเป็นร้อยๆเนี่ย ทางบ้านมีอีกจะกี่ร้อยกี่พันก็แล้วแต่ในคนที่รับฟังเนี่ย คุณจะเชื่อเต็มหรือไม่เต็มยังไงก็แล้วแต่อาตมาไม่มีปัญหาหรอก นะ จะเชื่อเต็มหรือไม่เต็มไม่มีปัญหา คุณเชื่อเต็มได้เพราะคุณฟังแล้วเข้าใจและคุณเอาไปปฏิบัติสำเร็จ เอง ได้ผลอย่างนี้เองและคุณก็สรุปได้ว่าเอออย่างนี้มันเข้ากับคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงเลยตรวจสอบทั้งหลักฐานพระไตรปิฎกมีให้ตรวจสอบคุณทำความเข้าใจทั้งที่อาตมาเอามาอธิบายขยายความทั้งคุณทำความเข้าใจด้วยตนเองตามที่จะมีปฏิภาณปัญญาดูเออมันก็ใช่ และคุณก็โดยเฉพาะลึกๆก็คืออย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส มันเชื่อด้วยตัวเองของตัวเองโดยไม่ต้องเชื่อใคร อะไรพระบาลีว่าอะไรนะ
อัปปัจจยา
อะ
อัปปรัปปัจจยา
อัปปรัป
ปัจจยายาน เอเมสวัสสะ
อาตมาก็ไม่ได้จำภาษาคำนี้ดีๆสักทีหนึ่งเลยไม่ได้
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
สัญญาลงไปให้มันชัดๆผ่านหลายทีกล่าวแล้วก็เอ้า เอาละไม่ต้องเป็นเป็นปัญหาอะไรพยัญชนะมันก็มีบาลีมีชัดเจนโดยไม่ต้องไปเชื่อผู้ใดหรอกมันเป็นความเชื่อที่ พร้อมไปด้วยเหตุปัจจัย ด้วยปัญญาด้วยความครบพร้อมจริงๆนะ จนกระทั่งทุกวันนี้อาตมายิ่งทำงานมานี่ยิ่งเชื่อตัวเองยิ่งเชื่อว่าเออสิ่งนี้ มันเป็นไปได้เนาะ เราก็เป็นอย่างนั้นจริงเป็นอย่างนี้จริงเป็นโน้นอันนี้อะไรต่างๆนานา นะซึ่งอาตมาก็ไม่อยากจะเอาอะไรมา เป็นเหตุปัจจัยมาเป็นสิ่งชี้ชวนให้คนนั้นคนนี้มาหลงตามเชื่อตาม ให้พวกคุณฟังและเอาไปปฏิบัติพิสูจน์แล้วมันเกิดผลจริงเป็นจริงอันนั้นล่ะ เป็นตัวที่อาตมาต้องการให้พวกคุณได้ นะ